วันนี้เรามาทำขนมเม็ดขนุนketoทานกันนะคะไร้แป้งไร้น้ำตาลketoผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้เลยค่ะ ใช้เป็นสารให้ความหวาน Allulose แทนน้ำตาลปกตินะคะวันนี้ลุงก็จะใช้เป็นเศษอัลมอนด์ที่เหลือจากการคัดส่งให้ลูกค้านะคะ เอามาใช้งานค่ะเราก็จะเป็นเศษแตกๆแบบนี้นะคะ แต่โดยปกติแล้วเราสามารถที่จะใช้เป็นอัลมอนด์ป่นละเอียดแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะใช้ประมาณ 300 กรัมนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเศษป่นแบบนี้มานะคะ ใช้กะทิประมาณ 300 กรัมค่ะ ลุงก็จะนำอัลมอนด์กับกะทิมาปั่นรวมกันนะคะ เพื่อให้อัลมอนด์เขาละเอียดเหมือนกับแป้งอัลมอนด์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นแป้งอัลมอนด์อยู่แล้วก็คือข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ สามารถที่จะเอาไปกวนที่กระทะได้เลยนะคะ ลุงเสียดายอัลมอนด์ที่มีค่ะ ก็เลยใช้วิธีนี้ กะทินะคะ ต้องใส่น้ำช่วยไปด้วยค่ะ เพื่อให้อัลมอนด์เขาปั่นได้ง่ายขึ้น ตามด้วยกะทิที่เหลือนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ น้ำลุงไม่ได้ชั่งนะคะ ลุงจะชั่งแต่แป้งอัลมอนด์แล้วก็กะทิค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปกวนอยู่แล้ว ที่เราปั่นไว้นะคะ มาเทลงไปกวนในกระทะค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นอัลมอนด์ป่น ก็สามารถที่จะใช้อัลมอนด์ป่นกับกะทิลงมากวนในกระทะได้เลยค่ะ ไม่ต้องผ่านการปั่นก่อนนะคะ ที่ลุงปั่นเพราะว่าลุงใช้เป็นเศษอัลมอนด์ที่ยังแตกๆนะคะ ใส่น้ำตาลหล่อฮังก๊วยเพื่อเพิ่มความหวานลงไปประมาณ 100 กรัมนะคะ ใส่เกลือชมพูลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความเค็มนะคะ แนะนำเพิ่มเติมสำหรับขั้นตอนการกวนไส้นะคะ ถ้าใครมีแซนแทนกัมสามารถใส่ลงไปเพิ่มเติมได้นะคะ อาจจะใส่สัก 1/4 ช้อนชาได้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีแซนแทนกัมให้กวนจนไส้เขามีความแห้งมากพอสมควรเลยนะคะ ถ้าไส้ไม่แห้งหรือว่าไม่จับตัวกันดีนะคะ เวลาที่เรานำไปต้มในน้ำเชื่อม ไส้เขาจะแตกได้ค่ะนำไข่เป็ดประมาณ 10 ฟองมาแยกไข่ขาวไข่แดงค่ะ เราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ เวลาที่ทำขนมไทยควรเลือกเป็นไข่ใหม่นะคะ เพื่อป้องกันขนมมีกลิ่นคาวไข่ค่ะนำไข่แดงมากรองผ่านผ้าขาวบางสัก2รอบนะคะ แล้วก็วางพักไว้ก่อนนะคะ พอไส้ขนมที่เรากวนเริ่มเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็จะนำไส้มาปั้นให้เป็นรูปคล้ายๆทรงเม็ดขนุนค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทำน้ำเชื่อมใสสำหรับเอาไว้แช่ขนมกันนะคะ จะใช้น้ำกับ Allulose ในปริมาณที่เท่ากันค่ะ ลุงก็จะใช้เป็นน้ำเปล่า2ถ้วยตวงกับ Allulose 2ถ้วยตวงนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปค่ะ น้ำเชื่อมเดือดเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาออกแล้วก็วางพักไว้ค่ะ ต่อไปเราต้มน้ำเชื่อมแบบเข้มข้นนะคะ จะใช้ Allulose มากกว่าน้ำเปล่าค่ะ จะใช้เป็น Allulose 3ถ้วยตวงกับน้ำเปล่า2ถ้วยตวงนะคะ น้ำเปล่า2ถ้วยตวงนะคะ ใส่ใบเตยลงไปนะคะ ตามด้วยกลิ่นมะลินะคะ พอปั้นอัลมอนด์ให้เป็นรูปร่างแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาชุบในไข่แดงค่ะ ไข่แดงไข่เป็ดนะคะ นำเม็ดขนุนketoที่เราปั้นไว้ชุบลงไปในไข่แดง เสร็จแล้วหยอดลงไปในกระทะน้ำเชื่อม Allulose ได้เลยค่ะ พอไข่เริ่มสุกพลิกกลับด้านเพื่อให้สุกทั่วกันทั้งสองด้าน พอสุกทั่วกันทั้งสองด้านแล้วนะคะ ให้นำขึ้นจากกระทะแล้วนำไปใส่ในชามน้ำเชื่อมใสที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ เพื่อทำให้ขนมเม็ดขนุนมีความเงางามมากยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนหมดขนมเม็ดขนุนketoที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมเม็ดขนุนketo ไม่มีส่วนผสมของแป้งแล้วก็น้ำตาลเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพมากๆ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบทานขนมหวานอย่างเช่น ขนมหวานตระกูลทองแบบนี้นะคะ แล้วก็จากที่เราเคยใช้น้ำตาลปกติใช่ไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาล0แคลอรี่ค่ะ ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ แล้วก็ความอร่อยนะคะ พอเวลาที่เราใช้ Allulose แล้วเนี่ย อร่อยเหมือนกับขนมเม็ดขนุนรสชาติปกติเลยนะคะ เพียงแต่ว่าใช้น้ำตาล0แคลอรี่ค่ะ ดีต่อสุขภาพมากๆ ใครที่ชอบนะคะ สามารถลองไปทำทานได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ